สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับบีมอีกแล้วนะคะ ในช่อง Nongbeem Channel ค่ะ บีมเนี่ยไม่ได้ทำคลิปไว้นานมากๆเลยค่ะทุกคน เนื่องจากเออมีกีฬาสีที่โรงเรียนแล้วก็ยุ่งๆกับเรื่องเรียนไว้เยอะมากๆ แล้วก็ยังจะเป็นไหนจะซ้อมบาสซ้อมโอ้โหทุกคนไม่มีเวลาได้ทำคลิปเลยนะคะ วันนี้บีมก็เลยจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูค่ะ บังเอิญบังเอิญบังเอิญทุกคนวันนี้ก็มีของมาส่งกันอีกแล้วค่ะทุกคนบีมเนี่ยเป็นนักช็อปอันดับหนึ่งเลยนะ เอ้ยว่าไม่ได้นะบีมก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย ค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นของที่บีมสั่งมาในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าของข้างในจะเป็นอะไรนะคะ นี่ค่ะ เป็นเออครีมนะคะทุกคนที่บีมสั่งมานี่ คือขวดมันใหญ่มากๆเลยทุกคนดูสิ ใหญ่มากใหญ่มากๆเลยอะ เป็นอะไรนะ Gracie Whitening Body Serum นะคะ เป็นเซรั่มผิวกายนะทุกคนที่บีมสั่งมา เป็นของแบบเอออะไรเขาเรียกของ เจ อาร์ Jenny Ra นะคะทุกคน นี่ ตกขวดละ เก้าสิบเก้า บาทนะทุกคน แต่ตอนนี้มันมีโปรอยู่ทุกคนคือซื้อ สองแถมหนึ่งนะคะ ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทค่ะทุกคน บีมก็เลยจัดมาเลย สามกระปุกจุจุกไปเลยนะคะ นี่ ก็เลย จะจะใช้ดียังไงเนี่ยบีมจะมารีวิวให้ทุกคนดูอีกครั้งนึงนะคะ ถ้าใคร อยากไปตามตามบีมนะคะบีมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้เลยนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บีมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝาก กดกระดิ่งให้บีมด้วยนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ